เออ ดอกเริ่มไอ้นั่นละ
อยากรูดจวดจวดเลยแหละ
โอ้ย กินกับน้ำพริกแมงดา แซ่บๆ เลยแหละมื้อนี้ ดิ แจ่วแมงดาของเราใส่ปลาดุก แล้วก็
สวัสดีครับ สะเดา ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
ตามหาแนวกินอีกแล้วพี่น้อง
หลังจากที่เราไปได้ปลาแมงดามา บ่าวเคนว่าอยากกินป่นแมงดา มาเก็บผักสะเดาจ้ะ
สะเดา
นี่ต้นที่เขาว่ามันบ่ขมนี่
แซ่บ
นี่ ดูดิ
เขาเจ้าแต่งบ่หรือว่ามันหล่นหมด มันแตกใหม่พวก
บ่รู้คือกัน ขอกินหน่อยเด้อ แต่ว่าบ้านเฮาเพิ่นบ่หวงกันดอกจ้ะ เอาโลดต้นใดก็ได้ มีร่องรอยเพิ่นมาเก็บอยู่นี่ดิ อ่ะ โอเค ขึ้นเลย ต้นก็บ่สูงแฮงเด้อจ้ะหั่นดิ ยื้อถึงเลย ก้าวเทื่อเดียว ให้บ่าวเคนเก็บเข้าไป คักเนาะ บ่ลง มีที่เหยียบอีก
มีทางขึ้นทางลง
สติ๊กไปเก็บงวงเข้าเลยไปเจอนี่ นำบ่าวเคน บ่ได้เจอดอก มันอยู่นี่เลย มันหล่นอยู่นี่ นี่นะ
อ๋อ นก
นก แม่นบ่
แม่นนะ
รูปหัวใจเลยไหม นี่ดิ ผุแฮงบ่ ได้บ่ ลมพัดไปพังบ่ ผุเลย
ผุแล้ว
ถ้าบ่ผุเอาไปหั่นเนาะ แต่รังนกนางแอ่นแล้ววะเนาะ นกหยังนะ จิ๊บกระจอก นกหยัง
จัก ไอ้นกหยังบ่รู้อะ มันมา
เป็นรูปหัวใจเลย แต่ว่ามันผุเลย ดิ เพิ่นว่าต้องให้มันล้างอีหลีได้จังเอาได้
มันสิขาดเนี่ย ออกจากกัน
เนาะ ซั่นเนี่ย ถ้าเอาสุ่มสี่สุ่มห้ากะบ่ดีอะ เหมือนม้างฮังเพิ่น ความรักเฮาก็บ่สมหวังคือเก่า อย่าเอา มันผุแล้วเอาไว้ที่เดิม มาเบิ่งผักเฮานี่บัดนี้ ก็ไปเลาะเก็บงวงเข้ามา เด้ เออ ดอกเริ่มไอ้นั่นละ
อยากรูดจวดจวดเลยแหละ
โอ้ย กินกับน้ำพริกแมงดา แซ่บๆ เลยแหละมื้อนี้ ดิ
กำลังซ้อมดอกน้อยๆ หลายขนาดเลย
อีกจักหลังปีใหม่พุ่นเลยบัดนี้มาเอาอีกทีเนาะ
แม่นบ่สติ๊ก มันสิบ่หมดก่อนบ่
บ่เบิดดอก
มันไวขนาดได้ มื้อหั้นเอามายังบ่มีดอก มันจ่อดอกแบบ
บ่
แบบนี้หมดเลย
งั้นก็จัก 3-4 มื้อค่อยมาเอาใหม่
นี่แหละมันเป็นแบบนี้หมดเลยได้
นี่แหละ อีกจัก 4-5 มื้อพอดีมันใหญ่ เออ จัก 4-5 มื้อมา
นี่ไงมันสิหมด เอามา มันเฮาก็ลวกแช่ตู้เย็นไว้
มันบ่เบิดก็มันสิแก่ปะ
ใช่
มันสิบานปะ
มันสิลวกแช่ตู้เย็นไว้นะ
ต้นนี้เป็นก้นหมูเนาะ
ใช่ หมดของบ่าวเคนคือมันแก่ ดอกมันบานแล้วก็
มันบ่แซ่บ
มันก็หล่นแล้วบัดนี้มันบ่แซ่บ
มันก็หล่น
มันต้องดอกตูมๆ มันใหญ่กว่านี้จักหน่อย เอามาลวกไว้ เพราะว่าเมนูต่อไปที่บ่าวเคนอยากก็คือ
ปลาดุก ก้อยเนื้อ
ปลาดุก ปลาดุก
อ๋อ
ปลาดุกน้ำปลาหวาน
อ๋อ โอเค
ก้อยเนื้อก็แซ่บ
มื้อเนี่ยสิไปกินกับป่นแมงดา แต่มื้อใหม่ค่อยมาเอากินกับไอ้ปลาดุกน้ำปลาหวาน ไปเมือบัดนี้
ปีละเทื่อเด้อผักนี่
แต่เท่าที่สังเกตต้นอื่นต้นข้างบ้านบ่าวเคนสาวติ๊กค่ะ ยังบ่ใหญ่ หากำลังเริ่มน้อยๆ นี่ ต้นนี้เป็นก้นหมู่จ้ะ
เป็นก้นหมู่กับแซ่บก้นหมู่ด้วยบรรดาที่กินมาฮะ
แม่น ไปแบบนี้เอามือทำเมนูจ้า กลับมาถึงบ้านมาแต่งใบแก่ออกจ้ะ
<laughs>
นี่ถ้าว่าหั่นจังหน่อยมันสิบานมันสิหล่นเบิด
ใช่ สิไปแตก
ต้นเป็นก่อนเป็นหลัง ต้นหลังบ้านสาวติ๊กเนี่ยหัน คือว่าหั่นแหละหากะพะเยาะพะแยะ
<laughs>
บางกิ่งยังใบยังบ่หล่นเบิดซ้ำ
ใบยังบ่หล่นอยู่ นี่โอ้ย เอาแบบนี้เนาะ
ถ้าอ่อนๆก็เอาไว้ใบมันมันได้ ติ๊กเสียดายฮอดใบพี่น้องเอ้ยเอาแต่ใบแก่ออก
เออบ่เคนเลือกเอาแต่ใบแก่ออกให้
มันแซ่บ
เอาแต่ใบแก่ออก นี่ เนาะ
แม่น
โอเค ลวก
เด็เก็บมาบักหลายเลย
หาเมนู
แต่ก็ไม่ต้องมาเด็ดออกก็สิได้บ่หลายดอกจ้ะเด็ดใบแก่ออก
โอ้เพิ่นจับกำหั่น ตลาดเท่าไหร่นะพี่น้องผู้ใดซื้อกินแล้ว
กำละ10 บาทนี่ล่ะ10 บาท20 บาทนี่ล่ะกำบักใหญ่อยู่นะ
ให้แล้วบ้านเฮา
กรุงเทพเดี๋ยว
<laughs>
ฮะมาปีใหม่ในขนเมือเด้อไทยที่มาปีใหม่เด้อ
คนเมื่อยดีแหละ
สติ๊กกับปีใหม่ถ้ามีรถ มาจากกระบี่ก็สิส่งไปให้ประตุงประตุนคือกันแหละ
ของบ้านเฮาเนาะ
ของบ้านเฮา
อยู่ใต้มันบ่มีเด้
แต่ ถ้าฝากในไปรษณีย์เคอรี่อะไรพวกนี้ค่ะเผื่อไปฮอดค่ะมันเสีย
โอ้เหลือแต่ก้างพู้นแหละถ้าว่าส่งสดแต่ถ้าว่าส่ง แบบลวกแบบเนี้ยก็ย้านมันขึ้นรา
ให้มันขึ้นลา
แป๊บเดียวนึงได้
ถ้ามีรถไปรถมาแล้วฝากไปในรถเพิ่นใครแน่เนาะ
ขึ้นราเลย ใช่
รถล่องที่สาวติ๊กเคยไปเคยมากับบางเทื่อเพิ่นบ่มีคนทางนั้นเพิ่นก็บ่เอา
บ่ได้ไปเนาะ ได้เด้อนี่
ของผักหญ้าข่าขิงตามฤดูกาลเพิ่นว่า
โอ้ยพอดีม้วนเข้าเลยเด้อนี่ ยำเป็นช่อเป็นช่อเลย
ปลาดุกย่างสะเดา
โอ้ย
น้ำปลาหวานเนาะต้องเข้าแล้วแหละแต่ว่ามื้อนี้กินกับป่นแมงดาซะก่อน
ใช่ เป็นแมงดายามจังป่นกบใส่แมงดามาให้มันหอม มื้อนี้เป็นป่นปลานะมึงช่อเนาะ สวยปะนี่มักกินแบบนี้
สวย ได้เวลาลวกแล้วจ้าสติ๊กใส่น้ำตาลกับเกลือลงไปด้วยจ้ะ ลวกจักประมาณพอสะดุ้งไฟสัก3 นาทีแล้วก็เอาไปนอกน้ำเย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ วิธีลวกสะเดาก็บ่ได้มีอย่างยุ่งยาก กำเฉลยบ่เคนเธอเดียว จักเป็นชุดเป็นชุดมันอยู่หนนะมันสิบ่พร้อมกัน อันเดะอ๋อ ชุดเล็กประมาณ3 นาทีจ้ะแล้วก็เอาไปนอกน้ำเย็น นอกเพื่อให้ สีของสะเดายังคงเป็นสีเขียว เขียวสดน่ากินถ้าเฮาบ่นั่นมันสิเป็นสีออกเหลืองๆ ใส่เกลือกับน้ำตาลลงไปนำ อย่าต้มด้วยจ้ะสะเดาต้องแบบลวกเอา 3-5 นาทีพอถ้ารุ่นแบบต้มนานๆแห้งต้มแห้งขม ยิ่งต้มนานเท่าไหร่ยิ่งขมเพิ่นว่าสะเดาค่ะพอน้ำสะเดามันออกมา เราต้องลวกเอาพอสะดุ้งไฟจักหน่อยเราก็ 2-3 นาทีก็เอาขึ้นเลยประมาณนี้แหละ พี่น้อง บัดนี้ได้เวลาตำน้ำพริกแล้ว แมงดาสองตัว พริก หอมแดง กระเทียม เอาไปย่างไฟ มา มาตำกันจ้ะ ใส่แมงดาสองตัว แล้วก็ใส่ปลาดุกเด้อ ตัวผู้ตัวเมียบ่เค็ม
ตัวผู้ กิน
อันเด็ดฉีกเป็นสามชิ้น ตำให้ละเอียดบัดนี้ โอ้ย สะเดา เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า นี่แจ่วแมงดาของเราใส่ปลาดุก แล้วก็สะเดาแซ่บๆ มันบ่ค่อยขมจ้ะ สะเดามัน นี่พร้อมเสิร์ฟจ้า มา มา พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ หมูซอเลย
ชอบพอดีกิน ดีเลย
คือเก่า มันบ่ขม เนาะ นี่โครงไก่ โครงไก่
คือเรา
คอน้ำผัดพริกก็ได้เนาะ
มาเด้อ
หมาแมวหยอกกัน มันเนาะ มันคือเก่า
เราซ้อมดอกรุ่น ตายแล้วเนี่ย
โอเค มาให้สติ๊กใบ รู้สึกว่าใบมันก็มันนะ โอเค บ่มักกินใบ มันอาจจะมีกลิ่นใบมันนี่แหละ
ครับ มักกินแต่ดอก
ใบมัน
นิดหน่อยกินได้อยู่
ใบมัน
กินแต่ใบเลย แบบนั้นบ่ไหว
บ่าวเคนลองกินเบิ่งดอกที่บานกับดอกที่ตูม บางคนว่าดอกบานมันอะ มันมัน
มา เนี่ยเนาะ บานเนาะ
ใช่
บาน แต่จริงๆ ต้นนี้ค่ะ มันตั้งแต่แบบดอกน้อยๆ เลย ตั้งแต่ใบอะ
ลองเบิ่งระหว่างใบ ดอกแก่กับดอกอ่อน
อันนี้ดอกแก่จังหน่อย
ติ๊กหามักใบ เขาติ๊กนะ นี่ดิ มันเริ่มใบ
ใบอ่อน
เด็ดใบออกให้บ่าวเคนก่อน บ่าวเคนบ่กินใบ เปรียบเทียบเบิ่งบัดนี้ หรือว่าบ่หนีกัน
มันของมันกว่าหั่นแหละ มันกว่า
มันกว่า
นิดนึง
เพราะว่าบางคนน่ะ เพิ่นบอกว่าเริ่มแก่ออกบานจักหน้อยปนอ่อน มันจะมันกว่าดอกอ่อน เพิ่นว่าแบบนี้
มันกว่า
เนาะ มันกว่าดอกที่แบบว่า
ตุ่มน้อยๆ แบบ
น้อยๆ ตุ่มน้อยๆ แบบนี้ นี่ อันนี้ก็ตุ่มน้อยๆ ที่บ่าวเคนกำลังกินนี่กำลังจะบาน
ปนกัน
บางคนมักบานเลยแบบเป็นดอกสีขาวเลยนะ
มันน่าอยากหล่นไปแล้วนะ เวลาทำมาลวกมาอย่างนั้น
มันหล่นแบบนั้นค่ะ มื้อใหม่ก่อน เมนูบอกก้อยเนื้อกะ สะเดามา เอ้ย น้ำปลาหวาน ปลาดุก ปลาดุกย่าง มันดีนะ พอดีกิน
แซ่บเลยนะ
กินเปล่าๆ แบบนี้ มันเด็ด มันธรรมดา เขากินเปล่าๆ แบบนี้ เขาจะรู้เลยว่าขม ขมแห้งแบบนี้ มันบ่ขม ออกมันๆ นี่มันจะเริ่มแก่ มันจะเป็นสีขาวๆ แบบนี้ บอกบานๆ บ่ได้รูดก้านได้ มันอ่อนๆ นี่เนาะ เคี้ยวได้เลย
มันก็มันน้อย
บางคนก็จะไม่สรุปแบบนี้นะ จับแบบนี้รูดแบบนี้นะ ไม่แบบนี้แล้ว
มันคือมันแก่แล้วมันหยาบไหม เขาจะเอาสิรูด
เนาะ
มันแก่มันเหนียว มันจะกินไว้ แซ่บอยู่ต้นนี้ ยอมรับอยู่ มีต้นแซ่บต้นบ่แซ่บเด้พี่น้อง บางต้นก็กินบ่ได้เลยก็มีเด้อ
ขมปี๋ๆ เลย
ขมล้นกินบ่ได้เลยแหละ ข้าวกำ ข้าวเกรียบ
ยกตัวอย่างเช่น ต้นอยู่หลังบ้านเฮาเนี่ย ขมขม
กินบ่ได้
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 เขาที่บ่เคยกินต้นตัวเองเลย
มันขม ขมแฮง
แต่ละปีสิไปเอาต้นที่อยู่บ้านใน มันจะมีต้นหนึ่งอยู่บ้านในค่ะ บ่แม่นที่เฮาดอก ที่ข้างๆ กัน แต่เพิ่นก็บ่หวง อันนั้นแหละโอเค กินได้อยู่
ได้อยู่
แต่ถ้ามาเปรียบกับต้นเนี่ยคนละเรื่อง
คนละเรื่องนะ ชอบนะเนี่ย มันแซ่บ เป็นคำเป็นคำเลย ค่อยไปเอามาไว้อีก <laughs> อันนี้กินแป๊บเดียวได้นี่
เด็ดใบออกเลยได้ส่ำนี้แหละ
แต่ก็ถือว่าหลายอยู่นะ แต่ก็เท่าแหละ
มื้อนี้อาจจะหมดไปครึ่งนึง มื้ออื่นมีเมนูก็ไว้อีกครึ่งนึง ไว้สองมื้อ สงสัยได้ไปเอาก่อนปีใหม่
มักกินขม มักกินตัวสะเดาเนี่ย
ในเบิ่งต้นมะเขือก็ยังบ่ใหญ่จักเทื่อ ไปให้มันใหญ่หลายกว่านี้กว่า ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เริ่ม
ส่ำนิ้วก้อย นิ้วก้อยนี่หลายหลาย
เริ่มแล้ว
ต้นมะเขือ
แต่งใบอีก เพิ่นบ่ออกแต่งเพิ่นน่ะ
กินช่อใดก็อ้างช่อนั้น
มากิน อยู่ใต้นานๆ เห็นสักทียังพากันซื้อกินแล้ว บ่ค่อยเห็น อยู่ใต้มีอะไร ยอดเทียม
ยอดเทียม
มันก็ขมพลึกเลยนะครับ
สะเดาไปถึงเฮาบางเทื่อจนบ่เหลือ
มันไม่กิน
บ่เหลือ เหลือแต่ก้างหั่นนะ เพิ่นขายในตลาดหาหล่นเบิด
ถ้าปีใดมาตรงพร้อมช่วงหน้าสะเดาไคแน่เนาะ ไปต้ม
ลวกเมือ
ลวกตากแดด เอากลับ มีเบิด
โอ้ อยากก้อยเนื้อเลย อยากกินก้อยเนื้อ อยากกินลาบงัวเลยบัดนี้ จัดบอกมาอีก ให้มีคอมเมนต์ถามอยู่ ว่า เจ้าประหยัดเกิน กินเนื้อกินไก่กินหมูแน่ว่าซั่น กินแต่ปลา
เออ นี่นะ
เอ็นดู
ได้เนาะ
กิน พี่น้องไผสิบ่กิน แต่ตอนที่เมนูตลาดมันทำคอนเทนต์ มันถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันบ่คักเนาะ เฮาก็บางเทื่อนะ ไปหาปูหาปลามา เฮาก็มาเฮ็ดคลิป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พี่น้องเบิ่งหั้นนะ เฮาไปตลาดแบบนี้ เฮาก็บ่ได้ถ่าย ไปพี่น้องซื้อ กิน หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ได้ เฮาบ่ได้ถ่ายลงคลิป
ซื้อไก่กับหมูสับมา แช่ตั้งแต่กลางเดือน มันจะสิ้นเดือนละ
<laughs>
ไม่แตะอยู่ กินแบบนี้ไปแล้วก็แล้วไปเนี่ย ก็เลยว่า ค่อยจะซื้อมาไว้
แต่ถามว่ากินบ่ก็กิน
ประหยัดเอาเถอะ ประหยัดได้ประหยัดเอาตัว เอาไปเอาคนลูกยังตั้งไกลพู้น
แต่ถ้าที่ให้ดีก็ประหยัดนี่ละ หาเมนูที่เฮาหา กินเมนูที่เฮาหานี่ดีที่สุด
มันก็แพงเด้อ เมนูแมงดาสองตัว ตัวเท่าไหร่เหรอ
ถ้าซื้อเนาะ
ตัว 25 30 ไปเด้อ คู่ 50 อ่ะ เนาะ อยู่อยู่บ่
บ่รู้คือกัน บ่เคยซื้อ อยู่อยู่บ่พี่น้อง
ตัวละ 30
มันขายแมงดากันตัวกี่บาทตอนนี้
เนี่ย ตัว 25 ตัว 30 ราคา
ผัวเมียก็ราคาต่างกันอีก กินเพลินเลย
เพลินเลย
เหมือนก้างเพิ่นกิ่งเพิ่น
ใบแต่ฮัดไก่เนาะ ผักของกระเดา มันๆ ไหม มันแซ่บ กินเพลิน
มันหยังบัดนี้
กลัวหมาหยอกเขา ต้องเป็นช่อดอกแบบนี้นะบางที
กินรสมักแบบใดกะ ใบว่างสาวติ๊ก สาวเค็มบ่กิน
ใบกับใบอ่อนตรงวะ
คิดว่าใบมันก็มันๆ เจริญอาหารคักๆ แบบนี้ เขาเอิ้นว่าเจริญอาหาร กินได้ดีเด้ สะเดาขมๆ เนาะ มันเป็นยานำเด้
เป็นยาบ่เป็นบ่รู้แหละ รู้แต่มันแซ่บ
หวานเป็นลม ขมเป็นยา
ช้อนเนี่ย รู้แต่ว่ามันแซ่บ
มา ใบมัน
ได้อยู่อันนี้ไม่น้อย มันแซ่บดีเด้อ น้ำตาลข้าวเลย
แจ่วกะปิเนาะ ใส่แมงดาลงไปนำเนาะ
ใช่ บ่รู้มันจะเข้ากันเนี่ย
เอา ไม่
ผักกะเดานี่นะ ผักกะเดากินแบบนี้ แจ่วปูแจ่วปลาแบบนี้
เข้า แซ่บ เข้า แต่ถ้าสิให้เข้าสุดก็คือนั่นแหละ ปลาดุกย่าง
ย่าง
ปลาหวาน
ก้อยเนื้อ
โรยหอมเจียวหลายๆ ปลาดุก เบิดนี่ โอ้ อันนี้ไปตักข้าวเพิ่มด้วยนี่
ครับ
อร่อย อย่าบอกใครเชียว
มัน
เอาค่อยไปตัก ลาพี่น้องก่อน แล้วค่อยไปตักข้าวเพิ่ม โอเคเนอะ แซ่บบ่
นะครับ กองพวกหน่อย กลางเพิ่ม <laughs> ได้เดียว แซ่บ มักกินนำเลยเนาะ เรามากินนำ
แม่น
มากินผักกะเดา เจอต้นแซ่บแฮง
แม่น
แฮงกินหลายเลยแหละ ขนาดธรรมดาเนี่ย ก็กินอยู่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ขมส่ำใดก็กินอยู่แล้วผักกะเดานี่ แต่เจอต้นแซ่บนี่ โอ้ย บ่ผิดหวัง รู้ต้นแซ่บแล้ว จื่อเลยตอนนี้ ปักหมุดไว้เลยต้นนี้
ขออย่างเดียวเจ้าของเพิ่นอย่าโค่นเด้อเนาะ
<laughs> อย่าเพิ่นโค่นเนาะ <laughs> เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า